ต้นไปอีกต้นไปอีกต้นไปอีก
ไปอีกเข้ามาอีกเข้ามาเปิดมุมก่อนครับเปิดมุมให้เห็นเปิดมุมให้เห็นมุมครับเมื่อเจอข้าศึกนะครับทำการยิง
ระเบิดไประเบิดไป
เปิดนะครับ
ทางซ้ายมีมุมทางซ้ายมีมุม เนี่ย ไปนะ ไปต่อไปต่อ